เอาจริงๆไหมผมซาบซึ้งกับเขามากเลยนะ ผมพูดตรงๆว่าผมขอบคุณเขาเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับคนคนนี้นะที่ทำให้เกิด Donate Challenge ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ ผมก็จำเขาได้เหมือนกันนะฮะเมื่อเกือบหกเดือนก่อน ผมเป็นคนริเริ่ม Donate Challenge แล้วก็ดีใจที่ทุกคนทำตามและสนับสนุนคุณฟอร์ดมาตลอด งั้นฉลองครบรอบหกเดือนล่วงหน้า เล่น Groza โยกให้ช้าที่สุด อันไหนมีลดความเร็วการเคลื่อนที่ขณะเล็ง ใส่ให้สุดห้ามเหลี่ยมใส่ perk โยกไว ผมบอกเลยครับ ผมอ่ะพูดตรงๆว่าผมจำรูปโปรไฟล์อ่ะไม่ได้ ผมว่าเขาน่าจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์หรืออะไรก็แล้วแต่นะผมจำไม่ได้นะ แต่คอนเทนต์ Groza เนี่ยผมจำได้ว่ามันน่าจะเป็นคอนเทนต์อันแรกของ Donate Challenge ที่ผมทำนะครับ น่าจะเป็นเขานี่แหละนะ ที่เป็นคน Challenge มานะครับผมก็ได้แน่นอนนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วน perk โยกไวเนี่ยมันไม่มีผลนะครับต่อการโยกของปืนเนาะเราขึ้น scope เล็งเนี่ย perk จะไม่มีผลนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมเดี๋ยวว่า perk อันไหนหรืออ่าเขาเรียกว่านะของแต่งอันไหนมั่งนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยโยกช้ามากที่สุดไปรับชมกันเลยฮะ
One hour later.
โอเคนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องซ้อมนะครับ ผมก็จะมาแต่งของให้เพื่อนๆรับชมก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูผมเล่นนะครับ โอเค Groza นะครับผมเป็นปืนที่ต้องบอกว่าไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะจับมันไหวหรือเปล่า อย่างแรกเลยนะครับ ที่จะช่วยทำให้มันโยกช้าครับ มาที่กิบหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ลดความเร็วเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้ผมจะใส่เนาะ กิบหน้านะฮะ ลดความเร็วเคลื่อนที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้โห เริ่มหนักแล้ว เริ่มหนักแล้ว แล้วก็กระบอกปืนตัวนี้นะครับ อ่า ลดความไวเคลื่อนที่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะมีแค่ สาม ตัวนี้ครับ ที่ผมดูนะ นอกนั้นไม่มีแล้วนะครับ ลองหาดูได้เลยนะครับ ผมใส่สุดๆได้แค่นี้นะครับ แมกกาซีนนี่ไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็ปากกระบอกนี้ก็คือใส่ให้มันครบ แต่ของที่ อ่า ทำให้โยกช้าเนี่ยมีทั้งหมด สาม ตัวก็คือปากกระบอกปืน กิบหลัง กิบหน้านะครับ สำหรับ สาม ตัวนี้เนาะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ดู เฮ้ย <laughs> นี่ฮะ นี่เดินปกติ นี่เล็ง ช้ามากนะครับ โยกไม่ได้เลยครับเนี่ย ไม่มีทางที่จะโยกได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเซตนี้กันเลยดีกว่าครับ เมื่อมันอยู่ในเกมแล้วจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับผม สมิธนะฮะ hardpoint แน่นอนฮะ เพราะว่าถ้าเอาไปเล่นในโหมดของวางบอมเนี่ย มัน easy อะเนาะ มาครับผม มันต้อง hard โอ้โห โยก <laughs> โยก โยกไม่ออก โอ้โห เดี๋ยวข้างล่างมีตัวครับ โบะครับ เรียบร้อย ไปฮะ ชวบ มีคนหรือเปล่า โอ้โห โยกไม่ออก ต้องสไลด์เอา ต้องหุบโขบแล้วสไลด์ ต้องหุบโขบก่อน บุ๊บ อืม โอเค ผมได้ยินเสียงมีตัวมา เดี๋ยว เอ้ย แม่งโยกไม่ออก <laughs> เล่นยากมากเลยนะ มากจริงๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เล่นหุบสโคปเอาก็ได้ อืม สวยฮะ บอกเลยฮะ เกมพวกนี้ เกม Call of Duty นี่ ถ้าโยกไม่ไวนี่ เป็นภัยเหมือนกันนะ โอเคครับ เกมนี้ต้องเน้นความไว แต่โอเค เปิดเลยฮะ แล้วเจอ อื้อหือ เป็นไง โอเค แล้วเจอ skin Aquarius ผมเป็นไง skin อย่างเท่ดู ชวบแต่เราไม่ได้มารีวิว skin แต่อย่างใดครับ Aquarius แต่ว่าเรายึดจุดก่อนตอนนี้ รอฮะ รอ เปิดรถของเล่นไปครับ มาไหม มาดิโยกไม่ออกแล้วไงอ่ะ คือโยกไม่ออกเนี่ยสำหรับผมมันมีผลต่อความแม่นนะครับ เพราะว่า บอกไม่ถูกเหมือนกันแฮะ ไม่อยากอธิบายแต่ว่า มันมีผลจริงๆนะ ไม่ได้อ้าง อืม อือโอเค เอื้อเรียบร้อยฮะ ข้างหลังแตก ชวับ โอเคครับ ตอนนี้เหมือนว่าเราจะไม่ได้ยึดเลย โอ้ เดี๋ยวหลัง เอ้า แล้วทำไมผมไม่เห็นศัตรูวะ ตามันถั่วแล้วยังไงล่ะ เปลี่ยนกระสุนช้ามากครับผม ห้าสิบ นัด พอๆกับ บี พี ห้าสิบ เลย แต่ บี พี ห้าสิบ เล่นดีกว่าเยอะ มา โอ้โห ไม่ไหวครับตรงนั้น แอบก่อนเลย มีป่ะ โอ้ มันมา เดี๋ยว เดี๋ยวมันมาสองตัวน่ะ โอ้โห ใครจะไหวเอ่ย ปึ๊บ ขอโยกไม่ออกก็สไลด์เอา ไลท์โขบ ไลท์โขบ อืม โอเคฮะ ขอขึ้นก่อนแล้วกัน ตรงนี้มัน เออ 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 เฮ้ย <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันกระโดด เฮ้ย แล้วมันไม่จับอ่ะ โอ้โห เกม คือตัวละครผมมันไม่จับครับ โอ้ย ฮึบ อยู่ไหนเออ โอ้ ลาเบิด โอเค เรียบร้อย ลาเบิด มาฮะ รอก่อนเลย เหมือนว่าศัตรูจะ อืม จะแพร่งพะ เอ้ย เดี๋ยว เอ้า โห แม่งเอ้ย โยกไม่ออก เฮ้ย เราอย่าเพิ่งยอมแพ้ เปิดมาครับ โอ้โห <laughs> ผมจะพูดว่า อูคูไลเซอร์ <laughs> อีคูไลเซอร์นะ โบะเข้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ไงล่ะ กลาดอย่างเดียว โบะ โบะอย่างเดียว เออ หลังแตกอะ ไปครับ เปิดแล้วของเล่นของเรา เปิดทุกอย่างที่มี ผมไม่ได้เอาโกไลแอดมานะ เล่นแบบนี้นะสบายใจแล้วฮะ โกไลแอดเอามาก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีอะ โอเค เดี๋ยว หมูมันสไลด์ไม่ออก เอ้ย มันโยกไม่ออกยังไงล่ะ เปิดก่อนเลย แล้วของเล่นไป ชวับ มาเดี๋ยวผมกาดรอเลยครับ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงการโยกฮะ ไม่มีทางอยู่แล้วมาดิ เรียบร้อย เรียบร้อยไหลหลือเลยตอนนี้ โอเคฮะ เกมแรกจบไปแล้ว โอ้โห มาดูสกอร์กันดีกว่า สามสิบสี่ตาย สิบเจ็ด อื้อหือ ไอ้พวกไม่ยึดนี่มัน <tsk> ฮี่น่าตีนะ
One hour later.
มาครับผม สลามฮะ ตาที่สอง มาดูกันถือว่าจะไหวไหมรอบนี้ อันนี้เป็น Domination เนาะ มาครับ ขออนุญาตยึดเลย อะ อะ ฮะ คนเดียวเหรอ ไอ้พวกนั้นมันมั่นใจอะไรมาจากไหนอะ ไม่ช่วยยึด ขอให้ยิงเยอะๆแล้วกันนะ ไม่งั้นกูด่าแน่ <laughs> โอเค โบะ โอ้โห แล้ว เดี๋ยวนะ วิ่งไม่ยึด นึกว่าจะมายึด บี เพื่อนหายไปไหนหมด อ๋อ เพื่อนไม่มาเหรอ อุตส่าห์วิ่งหนีตั้งนาน โอเคครับ โอ้ เหมือนว่าทีมเราจะเป็นทีมเน้นยิงนะ จากที่เห็นนะครับ น่าจะเป็นทีมเน้นยิงซะมากกว่า ผมเริ่มเข้าใจแล้วล่ะ เราน่าจะไม่ชนะแน่นอนนะ แต่ไม่แน่ครับ โอเค โอ้โห ตอนนี้จุด บี โดนแล้วครับ ผมปาระเบิดยัดไปก่อน เรียบร้อย โอ้โห ดูครับ โยกไม่ออกครับ ใส่ perk อะไรก็ช่วยไม่ได้ครับ ผมพูดเลย ไม่มีอะไรช่วยได้ครับ นอกจากจะถอดของแต่งทิ้งอะ ให้ผมถอดของแต่งเล่นยังจะ จะดีกว่านะฮะ ให้แต่งแบบนี้เล่นลำบากโคตร อืม มา บอกแล้วฮะ ตานี้ น่าจะเป็นทีมยิงซะมากกว่า ผมก็ไม่ยึดให้เสียเวลานะ ผมพูดเลย ผมก็ไม่ยึดให้เสียเวลาเหมือนกันนะ ก็รู้นิสัยผมดี ไม่ยึดอยู่แล้วอะ <laughs> ไม่สนอยู่แล้วครับ เรื่องชนะเรื่องแพ้เนี่ย ถ้าคุณไม่ยึดผมก็ไม่ยึด เท่านั้นเองอะ โอเคครับ วับ เนี่ยทีมเรามีโอกาสให้ยึดนะครับ แต่ว่าไม่มีใครยึดรวมถึงผม วับ ไปเลย เนี่ยเห็นว่าผมเคลียร์ให้ สามสี่ ตัวก็ไม่มีใครยึด ก็ปล่อยเขา มา เปิดทุกอย่างครับตอนนี้ บี โดนอีกแล้วครับ โอเค เขาใช้ไอ้นี่นะ โล่ป้องกันครับ ทำอะไรไม่ได้ ซ้ายมือมีตัว ขวาก็มี โบะเข้าไปดิ โอเค ปล่อยฮะ ไม่ยึดฮะ บอกเลย นี่ <laughs> นิสัยที่ไม่ควรทำนะแบบเนี้ย <laughs> มา โอ้ ไอ้พวกนั้นมันเอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ย มันไม่ยึดแล้วมันก็ไม่ยิงนะ ฆ่าสี่ตัว นี่จะจบครึ่งแรกแล้วไอ้หนุ่ม ไม่ไม่ฆ่าเลยอ่ะ <laughs> ไปฮะลุยต่อ ฮึบ ไปไหนครับลูกพี่ เปลี่ยนกระสุนเลย โอ้ยโอ้สุดยอดมาก สุดยอดมากครับ จังหวะนี้ขอยิงทิ้งก่อนเลยแล้วกันป๋อมปืนเล่นเก็บแต้มปะเนี่ย โอเคเปลี่ยนกระสุนก่อน โบะเข้าไปดิเอาควาเลียสผมอะเฮ้ย ไอหมอนี่โอเค มาไหม มาไหมมาไหมแค่นั้นแหละ โอ้โอเรียบร้อยปะ เรียบร้อยปะ โอ้เรียบร้อยระเบิด ครึ่งแรกจบไปครับ ไปต่อกันครึ่งสองดีกว่านะ มาฮะลุยกันต่อจังหวะนี้ อืมทีมตรงข้ามได้จุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทีมเราเหมือนเดิมฮะ ไม่สนฮะ <laughs> อืมนั่นมันเป็นเรื่องที่ฉันถนัดอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงฉันเล่นได้อยู่แล้วนะแบบเนี้ย เออ What ระเบิดโอเค ได้มา มาโอ้โอแม่งเอ้ย ตอนนี้เราเสียเปรียบทีมศัตรูแล้วทีมศัตรูเขาก็เล่นติ่มได้สบายเลยครับเขาไม่ต้องออกเพราะเขาแต้มนำเยอะแล้วนะ ส่วนเราก็วิ่งฉีกอย่างเดียวครับ ไม่มีใครสนทั้งนั้น โบะเข้าไปดิ โยกไม่ออกแล้วยังไงอะ มาฮะโอ้ไม่กล้าเข้านะจังหวะนี้ ใครสโมกปิดก็ไม่ทราบ ฮึบ นี่มันหายไปไหนกันหมดวะ นี่ล่ะอื้อเรียบร้อยฮะ ซ้ายมือมีตัวนะครับแต่ว่าขอแอบก่อนละกันนะเราปืนเราโยกยากมาก โอเคโอ้โหป้อมปืนสองเดี๋ยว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  โอ้แล้วเรา แม่งเออทั้งระเบิดทั้งป้อมปืน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปทำลายป้อมปืนทิ้งฮะ แต่อุ้ยไอตัวไฟ โอ้โธ่แย่แล้วเดี๋ยวเราทำลายป้อมปืนก่อนแล้วกันเนาะระเบิดงัดเลยตรงนี้ฟึบ อ๋อน่าจะเล่นเก็บแต้มหรือเปล่าไม่มั่นใจหรือว่าเขาล่าเพื่อนเราจนได้แต้มเยอะขนาดนั้นวะ ผมว่าผมไม่ได้ตายถึงขนาดที่เขาจะได้ป้อมปืนมาถึงสองป้อมอะ โอเค ยึดยึดไม่ได้ก็หนีครับ ยึดไม่ได้ก็หนีฮะเรียบร้อยได้เป็นหนึ่งครับ โอ้โหไฟบะไลกันน่ะ จริงด้วยครับศัตรูเล่นเก็บแต้มนะครับโอ้โหค่อนข้างลำบากเลยแพ้แล้วฮะ <laughs> แพ้แล้วฮะไม่เกี่ยวกับปืนโยกไวไม่ไวฮะถ้าเจอทีมแบบนี้ต่อให้ปืนเมตาก็ชนะยากครับผมผมพูดตรงๆเพราะอะไรเหรอยิงไปก็เท่านั้นฮะมันไม่ยึดนะดูที่โหลฮะ ค่าสิบ ยึดสาม ประมาณนี้ครับผมอันนี้คือของแต่งที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้นะใครอยากทรหดทรมานนะฮะลองเอาไปเล่นดูนะครับผมโยกไม่ออกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับ Groza Aquarius อันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานกันไปนะครับแพ้ชนะช่างมันนะแต้มมันหาเก็บตอนไหนก็ได้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ